พี่นวลจันทร์จะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
นะครับคงต้องถามพี่นวลจันทร์ว่า วันนี้พี่นวลจันทร์ไปที่มาตรงนี้ได้ไหมครับมาตรงนี้เลย พี่นวลจันทร์ไปที่วัดพระแก้วมา
ค่ะวันนี้ไปวัดพระแก้วมาก่อนอื่นขอสวัสดีก่อนนะคะ ขอสวัสดีพี่น้องมวลมหาประชาชนทั่วประเทศค่ะ และขาดไม่ได้เลยก็คือผู้ใหญ่สาธิตพี่ถนอมพ่อใหญ่สุเทพ ผู้ดีใจบุญทุกๆคนที่อยู่เวทีนี้ค่ะ
วันนี้ไปไหนมาครับ
วันนี้ไปกราบพระคู่บ้านคู่เมืองมาค่ะแล้วก็ไปไหว้พระแก้วมรกตแล้วก็ไปไหว้พระสยามเทวาธิราช และพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่อยู่ที่นั่นค่ะ
เพื่ออะไรครับพี่นวลจันทร์วันนี้ เพื่ออะไรครับ
เพื่อให้ประเทศชาติบ้านเมืองเราสงบร่มเย็นเป็นสุขทั่วทุก ประเทศสยามค่ะ
พี่วิไลรัตน์ไปมาด้วยหรือเปล่าครับ ไปมาด้วยไหม
ไปมาด้วยค่ะไปมาด้วยค่ะ
วัน
ไปมาด้วยนะคะ ไปมาด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับ
พอดี ก็โอเคก็ไปกันเยอะมาก
ไปกันเยอะไหมวันนี้ไปเยอะไหม
ไปเยอะมากไปเห็นน้องตันขึ้นเวทีสวยมาก
ค่ะ
ได้แต่ยืนมองอยู่ข้างล่างเราขี้เหร่อยู่ข้างล่างไม่เป็นไร
ขี้เหร่อยู่ข้างล่างไม่เป็นไรคนสวยๆอยู่ข้างบน
ค่ะ แล้วดีใจที่สุดเมื่อวานไปได้ปลาใสที่ตึกชินจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังมาวันนี้
ครับ
ที่จริงอยากมาเล่าแต่เมื่อคืนนี้แล้วใจสั่นยังไม่หายเลยถ้าวันนี้
เมื่อวานนี้พี่น้องเราก็ไปกันที่ ตึกชินวัตร3ใช่ไหม
ค่ะ
ถนนพหลโยธินเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ พอขึ้นไปก็พอเห็นเสาเขาใหญ่ๆตึกเขาใหญ่ๆนั่งน้อยใจ โกงเงินค่าข้าวกูมาทำตึกซะใหญ่โตเลยนะอีเนี่ย
<laughs>
นึกในใจมึงคอยดูถ้ามึงข
คิดอย่างนั้นเลยเหรอแงนคอตั้งบ่าเห็นตึกสูงสูงโกงเงินค่าข้าวกูมาสร้างนะเนี่ย
อ แล้วก็เลยบอกว่ามึงจะด่ามึงให้เช็ดเลยวันนี้กูไม่พูดดีแล้ว
อ้าวเดี๋ยวพี่นวลจันทร์เดี๋ยวถามพี่
พอ
ด้วยไปด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ไปด้วยขึ้นเวทีปราศัยด้วยค่ะ
ที่หน้าตึกชิน
ค่ะคู่กันเลย
เป็นไงบ้างไปเห็นตึกสูงแล้วยังไง
ก็เห็นแล้วก็มันรู้สึกว่าโอ้โหเนี่ยที่ชาวนาด่าก็ถูกนะคะ เพราะว่านี่คือนี่มาในนามโจรใต้มาจับโจรปล้นแผ่นดินค่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยพูดไม่เก่งเหมือนชาวนานะคะ เพราะว่าชาวนาแค้นกว่าถูกโกง แต่ว่าโจรใต้เนี่ยแค่ถูกย่ำยีก็เลยแค้นน้อยกว่า ชาวนาก็เลยให้ชาวนาด่าซะเช็ดเลย มันก็เลย มันก็เลยให้ลูกกวาด ไอติมบ้างแต่พวกเราไม่กลัวนะคะพวกเราก็ขึ้นเวทีด่ามันต่อกับคุณธินกรแล้วก็น้องซัดดำนะคะเดี๋ยวให้ชาวนาพูดดีกว่าโจรพูดไม่เก่งเหมือนชาวนานะคะเอาไว้ให้ชาวนาเล่าดีกว่าเพราะว่าชาวนามีความแค้นมากกว่าค่ะ
อ้าวพี่นวลจันทร์เมื่อวานนี้ปราศัยบอกกับพนักงานบอกกับผู้บริหารที่ตึกชินว่าไง
หนูบอกว่า ยิ่งลักษณ์เธอน่ะรวยเนาะ เธอนี่ตึกรามบ้านช่องก็ใหญ่โต ชาติตระกูลก็ดี ไหมเธอเป็นคนขี้โกงชาวนาอย่างเงี้ย ชาวนานะอดอยากฉันก็บอกแล้วว่ามะละกอกูหมดไป2 ต้นแล้ว
มะละกอ
แล้วปลาร้าก็หมดแล้วกูตามมาเป็นเดือนแล้วมึงยังไม่เคยให้กูเห็นหน้าเลยเนี่ย
ปลูกไป 2 ต้น
มึงทำไมมึงไปอยู่หลบไหนหลบไหนกูจะตามมึงไป ฉันบอกว่าทำไม แล้วเวลาติดหนี้ชาวนาไม่รู้กี่แสนล้าน ไม่เคยสนใจเลยบอกแล้วบอกให้ลาออกถ้ามันไม่มีความคิดมึงก็ลาออก ฉันบอกฉันจะตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ขึ้นมา ได้ยินไหมหนูพูดอย่างเงี้ยมึงเข้าใจภาษาคนไหม หนูบอกว่าถ้าทำอย่างเงี้ยลูกกูจะอดตายแล้ว หนูก็พูดอย่างเงี้ยแล้วรปภ.เขาหน้าเสียหมดเลยหนูบอกคนอื่นที่ไม่ใช่ตระกูลชินมึงอย่าเกี่ยว กูมาวันนี้ กูมาเพื่อทวงเงินค่าข้าวกู แล้วทำไมใจร้ายใจดำกันเหลือเกิน โอ้โหถ้ามึงแน่จริงอ่ะมึงอยากอยู่จริงมึงอยากเป็นนายกรัฐมนตรีจริงมึงเอาเงินพี่มึงมาจ่ายกูสิ ฉันพูดอย่างเงี้ยฉันบอกว่า มึงอะตอแหลไปวันๆเล็ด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 ไป อีเหี้ย เสียใจนะเนี่ยโมโหแล้วเนี่ย มันไปนั่งแดกหาก๋วยเตี๋ยวเชียงใหม่นอน มันเคยสนใจไหม วันนี้ชาวนาจะไม่พูดดีกับรัฐบาลชุดนี้แล้ว อยากจะคอยดูนักว่าลองดูสิมันจะแห้งตายเหมือนข้าวฉันที่แห้งตายนั่นแหละ จำไว้เลยยิ่งลักษณ์ อีเน่า อีหีเน่า หีมึงเน่า
ก็ไม่แปลกใจ
โมโหแล้ว
ไม่แปลกใจแล้วครับว่าพอพี่นวลจันทร์พูดเสร็จ M79 ลงเลยเมื่อวานนี้ที่ตึกชิน
พอรู้พูดเสร็จไม่ถึง10 นาที M19 มันใจร้ายไหมมันยิงลง2 นัดเลย แล้วไทยรัฐบอกว่าปปส.ยิงกันเองอีก ไอ้ไทยรัฐนี่ก็เขี้ยเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคพี่นวลจันทร์คืออย่างนี้ครับพี่น้องครับ คือ เนื่องจากเราถ่ายทอดสดอยู่ แล้ว รัฐบาลหรือสรสหรือคุณเฉลิมดูอยู่หรือคุณยิ่งลักษณ์ฟังพี่นวลจันทร์อยู่อย่าบอกว่าพี่นวลจันทร์พูดหยาบคายแต่นี่คือพูดจากก้นบึ้งและส่วนลึกของหัวใจลูกผู้หญิงที่คับแค้นจากการถูกโกง
ขอโทษนะคะขอโทษพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอโทษ มวลมหาประชาชนด้วยชาวนาจริงๆรักษาศีลค่ะแต่ว่าวันนี้ต้องให้คาถามันเด็ดเด็ดยิ่งลักษณ์ ให้ได้รู้ซะบ้างว่าคาถาหลวงปู่ให้มา นี่แหละ เน่าๆนี่แหละ
<laughs>
รู้ไว้ซะด้วย สถานหัวใจรีบออกไปเลยอย่าอยู่ อยู่ไม่ได้หนักโลกไปกับพี่มึงเลย ไปไหนก็ไปเลย
ถือว่าชาวนา
ใจร้ายใจดำไม่พอเราพูดแค่นั้นวางไม้ลงเสร็จยิง79ลงมาเลยไม่กลัวมันบอกเลยยิงกูเลยมึงยิงกูเลยพวกพี่ก็จับล็อกไว้ในรถ
เพราะว่าชาวนาหัวใจฝังเพชรนะคะ
โมโหมาก เดี๋ยวทีนี้พี่โจรใต้บอกขึ้นต่อพี่เขาสุภาพเชิญค่ะ
อ้าวสรุปสุดท้ายพี่ลินดา
เอาสรุปสุดท้ายนะคะเพราะว่าเวลามีน้อยค่ะเพราะว่าดิฉันมาก็เจอกับน้องนวลจันทร์เขามีแต่ความแค้นไอเราก็พกความแค้นมาเต็มร้อยเหมือนกันแต่ยังแค้นน้อยกว่า ที่ภาคใต้ที่มีเรื่องอยู่มาตั้งเป็น10 ปีก็เพราะฝีมือมัน ก็ไอชายชุดดำอ่ะเคยปรากฏกายที่ภาคใต้3 จังหวัดอ่ะมันมาปรากฏกายที่กรุงเทพแล้วที่ภาคกลางแล้ว พ่อแม่พี่น้องเข้าใจไหมคะแต่ไม่มีใครมาเล่าให้ฟัง แล้วยังเข้าใจผิดว่าไอ้รัฐบาลเนี่ย มันทำหน้าใสหน้าซื่อแต่จริงๆแล้วมันเป็นโจรปล้นแผ่นดิน มันไปเจอโจรใต้ตัวจริงที่ขัดขวางมันอยู่มันก็เลยเอาไม่ได้ภาคใต้เพราะเรารักแผ่นดิน มันคิดจะเอาภาคใต้ก่อนมันถือว่า อีสานเหนือเป็นหมูในอวยแล้วแต่มันลืมคิดไปว่า คนใต้เนี่ยหัวใจฝังเพชร มันก็เลยต้องถอยล่าไปตั้งเมืองที่เชียงใหม่ หางจิ้งจอกมันโผล่แล้ว พ่อแม่พี่น้องทุกคนเข้าใจไว้ซะด้วยว่าโจรใต้ที่มันกล่าวหาล่ะคือโจรรักแผ่นดิน โจรรักมหากษัตริย์ ตายเพื่อแผ่นดินได้ทุกเมื่อเหมือนเมื่อวานเนี่ย โจรใต้ขึ้นไปด่ามัน กับชาวนาคือเจ้าหนี้มันก็เลย ให้ของขวัญเป็นลูกระเบิดเลยแต่ไม่เคยกลัวนะคะ ถ้ากลัวไม่ตามมันมาถึงนี่หรอกค่ะจริงไหมนวลจันทร์เอาสรุป
ครับ
นะสรุป
เอาละครับก็ขอบคุณพี่ลินดาและก็พี่นวลจันทร์เอาเท่านี้ก็แล้วกันนะครับขอบพระคุณครับปรบมือให้ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ